สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาเล่น Spyfall นะครับซึ่งอยากจะบอกว่าบางคนอาจจะเรียกผมว่าดีหน้าบ้างนะครับอาจจะเรียกว่าหอมบ้างก็อย่าไปงงนะครับซึ่งที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับก็คือพวกผมจะไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะครับคือจะไม่มีการเก็บคะแนนไม่มีการเก็บแต้มหรือว่าไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะนะครับแค่เล่นเอาสนุกเฉยๆไปดูกันเลยครับ
วิธีการเล่น ผู้เล่นจะได้การ์ดคนละหนึ่งใบ แต่ละใบจะกำหนดสถานที่เดียวกันแต่คนละบทบาท เราจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้การ์ด spy ซึ่งจะไม่มีข้อมูลอะไรเลย spy จะต้องสืบหาข้อมูลให้ได้ว่าผู้เล่นคนอื่นอยู่ในสถานที่ไหนภายใน 10 นาที ในขณะเดียวกันผู้เล่นคนอื่นก็ต้องสืบหาให้ได้เช่นกันว่าใครคือ spy ในเกมนี้ ไปรับชมกันเลย
เอาละ
โอเค
ใครเริ่มก่อนอ่ะ
ดีน่า
ครับ
ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณนะครับ
ครับ
อย่างแรกเลยครับ
ครับ
สถานที่ที่คุณอยู่เนี่ย
ครับ
เข้มไหม
ฮะ
เข้มไหม
ถ้าชงดีๆอ่ะเข้ม
กูคำถามอย่างยาวอ่ะ
เข้มแบบว่าแต่ละคนน่ะถ้าเราชงดีๆใช่ไหมโอ้โหเข้มจนคิ้วขมวดเลยเข้มมาเลย
อืม
ใช่ปะ
อืม
เราถามก้า
เอาผมเหรอพี่โอเค
มืดแหละ
ครับผม
ราดหน้าอร่อยไหมเอ้ยอะไรนะ
อร่อย
สถานที่เนี่ยเอาตามบทบาทก้านะ
อ่ะฮะ
ยังไม่ได้ถาม
อ๋อ
ตามบทบาทของก้าที่นี่ก้าสำคัญมากไหม
ไม่ ไม่
ไม่นี่คือไม่รู้หรืออะไร
ไม่สำคัญ
อ๋อ
อย่าจี้น้อง
ไม่สำคัญ แล้วคือผมต้องถามต่อหรือว่าผมต้องตอบพี่อีกคำถามหนึ่ง
ใช่ต้องถามต่อ
ผมถามพี่เสือ
อือหือ
ถามว่า
ครับ
ถามว่าคนเยอะไหมพี่
คนเยอะไหม น้อยน้อยน้อยคนน้อยน้อยโคตรน้อยเลย
เหรอวะ
หรอวะ
กูว่าจนแดงไม่ใช่ละคนหนึ่งอ่ะ
คำนี้ก็ไม่ใช่
ถามพี่จนแดงนะพี่จนแดง
ใช่หรือเปล่าใครไม่อาจจะเป็นก็ได้นะ
ที่เนี่ยรถเยอะปะ
ไม่เยอะไม่น้อยอะแต่ปกติก็จะเยอะนะ
อืม
ใช่ไหมคามิ
ใช่
คามิ
ครับ
แบบว่า
อันนี้ชวนคุยหรือเล่นเกม
สุด
เอา
ใครตบโต๊ะ
เหี้ย พังพังพังเลย
อ้อม รถตีสายไหมที่เขาขึ้นไปขายอะอร่อยไหม
โห
โหขึ้นไปขายเลยเหรอ
วันนั้นซื้อสองเจ้าอร่อยจัดลุงกับป้าเดินมาขายอ่ะ
เฮ้ยอย่าตบโต๊ะดิ
ชาร์จ
ว่ามา
บทบาทที่ริชาร์ดได้รับในสถานที่นั้นน่ะต้องนั่งรอไหม
รอนานเลย
เงี้ย
ใช่
พูดงี้เขาเสื่อมเสียนะเนี่ย
เออฟังไว้ฟังไว้ไอ้พวกที่ทำงานเนี่ยฟังไว้
เออ
ต้องรอให้คนอื่นเขารอไอ้เหี้ยต่อยแม่งไอ้สัส
ตัวเสกอะ
ถามน้องกล้า
ครับ
ที่นี่มีแม่น้ำไหม
ที่นี่มีแม่น้ำไหม ไม่มี
โอเค คิดถึงพ่ออะไรของมึง อยู่ดีๆก็คิดถึงพ่ออะไรของมึงเนี่ย
ไม่ พ่อคำนี้มันทำงานอยู่ที่นี่
ด่ายับไปแล้วไอ้สัตว์เมื่อกี้
ฮะ อะไรอ่ะ
ขอโทษได้ไหมกูไม่รู้อ่ะขอโทษได้ไหม
พ่อคามีเป็นตำรวจเหรอ
เอา อะไรอ่ะ
ไอ้กูลืม
อะไรอ่ะ โอ้โหโคตรจบเลย
กล้าเป็นเหรอ
ฮะ
ใครเป็น
เห็นงงอยู่คนเดียว
ผมไม่รู้อ่ะมันไม่มีอะไรให้ผมเลยอ่ะพี่
แปลว่ามึงอะเป็น
ว่าร้านน่าเป็น
แสดงว่าเราแล้วจะเป็น
ขอโทษ
ไอ้
ก็สงสัย
มาขนาดนี้แล้วอยากรู้ว่ากล้ารู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน
หมายถึงว่าคือทุกคนอยู่ที่เดียวกันเหรอ
ใช่ครับทุกคนอยู่สถานที่เดียวกันแต่ว่าอยากรู้ว่าที่เนี้ยคือที่ไหน ในเมื่อกล้าแบบเป็น spy อะ
ชัดอยู่นะเมื่อกี้
โคตรชัดอะ
ชัดเลยเหรอ
แต่ว่ามันกดเฉลยแล้วนะ
เอา
เนี่ยมันแดงๆแล้วอ่ะพี่
ชิบหาย ชิบหายกันหมด
ได้คอนเทนต์อยู่แล้วอ่ะ
ก็มันขีดตรงสถานีตำรวจอ่ะ
อ๋อโอเค
น้องเขาไม่เห็น
เขาไม่ได้ตาบอด
แม่งเอ้ย คือแบบเมื่อกี้เนี่ยหลุดขนาดนั้นแล้วคือแบบอยากรู้เลยว่าแบบไอ้เชี่ยถ้าเกิดตอบผิดอีกนี่คือแบบได้คอนเทนต์แล้วอ่ะ
ตอบผิดพ่อกูร้องไห้
อีเวน
คิดถึงพ่อ
อันนี้อยากรู้ว่าพี่เป็นอะไรกันบ้างอ่ะ
ไม่กูอยากรู้มึงเป็นอะไรมึงพูดอะไรฮะมึงพูดอะไรไอ้พวกทำงานเนี่ยรอนานมึงพูดอะไรฮะ
เฮียอะไรอ่ะ เฮียอะไรอ่ะ
ต่อยกับพ่อกูป่ะ ร้อยตำรวจตีเสกสรรจันสิงห์เดินทาง คอนเทนต์กูไม่ซีเรียสหรอก ไอ้เวน
เอาแล้วแม่คำนี้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นไอ้นี่รถเข็น
แม่เป็นพ่อ
เราเป็นนักอาชวิทยา
นักอาชวิทยาเหรอ
เออ
เขาไม่เป็นนักสืบเขาไม่ถึงมาดเข้มถามดีน่าแบบนั้น
อ๋อ เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงวะ
แล้วมันตอบเรื่องชงกาแฟ คือแบบกูไปนั่งเท้าโต๊ะไปถามอ่ะพอตอบชงกาแฟกูสอกกูลื่นแป๊บอย่างเงี้ย
ปั่นจัด ผมเป็นอะไรนะตำรวจลาดตระเวน
อีเวน
โอ้ย
เราเป็นทนาย
สลาย
อะไรอ่ะ <laughs> สลายแล้วอ่ะ
สลายเป็นอะไรอ่ะ
คนเดินเอกสาร
เอาใหม่ไหม
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คืนความยุติธรรมให้พ่อคามิ
คามิถามเลย
เสือ
หืม
กูเลงมึงไว้แล้ว
แม่งเอ้ย
ข้างในอ่ะ ต้องใช้ตังค์ปะ
ไม่ใช่ครับ
นี่กูได้อะไรครับเนี่ย
ถามพี่ดีน่า
ครับ
บทบาทของพี่เวลาอยู่ที่เนี่ยต้องใส่แว่นปะ
ไม่ใส่ แต่ว่าจะเป็นในทางกลับกันจะใส่ให้คนอื่น
อืม
ใส่หน้า
รู้เลยอ่ะรู้เลยว่าเป็นอะไรอ่ะ
เราถามริชาร์ด
ว่ามา
ที่นี่อ่ะมีสีเขียวไหม
มีเยอะเลย
อุ๊ยเอ้ย
บางทีอาจจะเป็นสีฟ้า
เฮ้ย
ต้นไม้สูงเพียบเลยใหญ่มาก
ต้นสนอะไรเงี้ย
บล่มอ่ะ
เอาถามดิ
ในบทบาทของสไลด์ต้องไปซื้อของเองไหม
เอาใจเต้นใจเต้น
เอา
นึกอยู่ว่ามันต้องซื้อเองไหมวะน่าจะต้องซื้อเองมั้งคิดว่าใช่ไหมคำนี้ ถามกล้า
ฮะ
เออตื่นยัง
เออตื่นแล้วตื่นแล้ว
โอเค เออถามต่อเลย
อ๋อเอาคือตื่นยังเมื่อกี้คือคำถามเหรอ
เอาหมดแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
บทถามแค่นี้ ผมถามพี่ริชาร์ด
ว่าไงน้อง
มันเปลืองไฟไหมพี่
เปลือง
อืม
เอ้ยเออเปลืองแหละ
อืม
กูรู้เลยช้าถามใครอ่ะ
เอ่อ
คามิ
ถามเสือคามิแล้วกัน
เอา
เป็นผีบ้าอะไรวะ
นี่นะ
ถามใครนะ
ถามว่า
ถามใครอ่ะ
ถามใคร
ถามคามิ
เออ
เห็นดวงจันทร์เยอะไหมเอ้ยไม่ใช่ดวงจันทร์เห็นดาวเยอะไหม
ไม่เยอะ5-6 ดวง
อะไรวะที่หลอดไฟ
ไอ้เหี้ยดาวหรืออะไรเนี่ย
ขอตอบกวนตีนบ้าง
ไม่ตอบดีแล้ว spy จะได้ไม่รู้ไง
เสือ
ว่าไงครับ
ไม่เรียกเฉยๆดีน่าถามดีน่า
ฮะ
เพื่ออะไรวะเพื่ออะไรพี่
เอาคิดถึงไง
เมื่อกี้แบบเรียกชื่อปุ๊บโหดีใจแล้วกูได้ถามละ
ได้ตอบแล้ว
สถานที่ที่ดีน่าบทบาทที่ดีน่าได้รับในสถานที่นั้นอะสำคัญแค่ไหน
ถ้าไม่มีเราอ่ะ ทุกคนทำงานไม่ได้อ่ะ
เยซีโอไปเนี่ยสัตว์มึงใหญ่มาจากไหนเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอ
ไอเสือ
ครับ
เรียกก้าให้หน่อยดิ
กล้า
อ่าฮะ
โอเคถามก้านะ
ครับผม
ก็คือว่า
เฮ้ย
เหี้ยกูจะตีดิแต่ละคนดิ
สงสาร
เดี๋ยวผมมาแล้วพี่เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
ก้า
ครับ
ที่นี่อ่ะ
ยังไงพี่
สถานที่เนี้ยเสียงดังได้หรือไม่
เสียงดังได้ไหม ที่นี่เสียงดังได้ไหมผม ไม่รู้ดิบางทีมันอาจต้องใช้เสียงดังนะบางทีมันก็ต้องเงียบ
ล่ะ
ใช่
ล่ะ
ใช่ใช่
หายแทนที่กูจะได้นอน 9:13กูมานั่งปัญญาอ่อนอยู่
โอเค
บนเฉยๆ
บ่นอะไรกูมึง
ต้องสนใจกูหรอกไม่เขารอพ่อกู
อ๋อ
ครับ
เจนผู้เล่นเล่นต่อครับผม
ผมถามพี่ คามิครับ
ครับผม
ผมถามว่าข้าวกะเพราที่ผัดไปให้พนักงานนี้ได้กินกันทุกคนไหมครับ
แลมแลมเลยครับ
โอเคครับ
คืออะไรวะไอ้เหี้ย ถามมึงนะ
นอกจากคำถามจะไม่ได้แล้วคำตอบก็ไม่ได้อะไรแล้วเหมือนกัน
ถามใคร
ดิชาร์ด
ว่าไงว่าไง
เรียกเสือ
กูตีกูอีกว่าแล้วไงเหี้ย
เอาถามจะเรียกเสือเร็วๆเดี๋ยวเวลามืดเวลาหมด
เวลามืด
ชัดเจนเลยเขาเป็นคนอีสานใช่ไหมเนี่ย เสือ
ครับ
เสือ
ครับ
คำถามของพี่อ่ะ ข้างในอ่ะ
แม่งเอ้ย3 นาทีแค่เรียกชื่อ
สถาน
ใครเขาเป็นไรวะเหี้ย
ส ตัด สถานที่ข้างในอ่ะอยู่ได้ตลอดเลยปะ
เฮ้ยไม่ได้อยู่ถามว่ามันอยู่ได้ตลอดไหมมันก็ไม่ได้แต่แบบถ้า บางทีมันก็ต้องอยู่บ้างอะไรเงี้ยแบบเวลาแบบไกลๆอ่ะ
เอาถ้าแบบเรื่องกูอะไรเงี้ย อยู่ได้
ฮะ อะไรนะ
ไม่มีอะไรนี่ DLC เฉยๆนี่ DLC
อ๋อโทษ ถามพี่สไล
อือหือ
เฮ้ยเวลาหมดแล้วเนี่ย
เวลาหมดแล้ว
คำถามสุดท้าย
คำถามสุดท้ายถามพี่สไลว่าสถานที่เนี่ยโจรเยอะไหม
อยากปนก็ปน
หืม
กูได้เหี้ยอะไรอย่างอะไรบ้างเนี่ย ไม่รู้ว่า
อะไรวะ
ตอบยังไงให้กูสงสัยตลอดอ่ะ
ดีๆก็ dead air
กูงง
สงสัยทุกคนเลย
ไม่ได้อะไรเลย
ตอบนะ
มาโหวต
ไม่รู้ว่าใครกูขอสุ่มแล้วกันเขียนชื่อว่าสงสัยใคร
ส่งเขียนแค่ชื่อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พิมพ์ค้างไว้แล้วเดี๋ยวเรากด enter กัน
ว่าไม่ดีหน้าก็คามิอยู่เฮีย
คือเขียนชื่อมันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
กูกำลังจะตอบเลยกูกำลังจะถามเลยอ่ะ เห็นกันยากไง
เสร็จยังตอนนี้ทุกคนพิมพ์เสร็จยังกล้าพิมพ์เสร็จยัง
เอายังอ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
โอเคพร้อมหนึ่ง
เลยหนึ่ง
สอง
สอง สาม
เข่งคงเซดกล้า หวัดดีเราแมวเซดเสือ
ชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย
ทีโอขีดล่างจอเซด
เฉลยนะครับ กูนี่แหละเป็น spy
ใครเป็น ภาคกูว่าแล้วไง
เฮ้ย
แต่ปัญหาใหญ่ของกูตอนเนี้ย คือกูไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ว่าไหน แล้วที่มันบอกว่าสงสารสปายคือมึงสงสารตัวเองใช่ไหม
เออ กูแบบนั่งเครียดอ่ะ
กูขมับแบบที่ไหนวะเนี่ย
กูตอบรอดได้ทุกวันนี้ก็รอดแล้วแบบแสมแหลมอะไรของกูตอบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ขอนั่งทวนคำตอบในหัวแบบขอทวนนะครับใครถามเขามีว่าสถานที่เนี้ย มองเห็นดาวเยอะไหม เขาก็เลยตอบ
กูนี่แหละ
5-6 ดวงกูก็เลยสับสนกับคำตอบตัวเองว่ากูตอบไปแล้วกูได้อะไรออกมาแล้วลูกก็คือ กูขีดเกือบหมดเลยทั้งหน้าแล้วนะ แล้วก็อะไร ดีน่าอะไรนะเป็นคนสวมแว่นให้เขาแทน
อืม
ต้องเด็กเหี้ยเลยวะ
มึงไปปฏิบัติให้ใครวะ แล้วก็อะไรพี่ สไลด์ถามกล้าตื่นยังตื่นแล้ว
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยรอบนี้ ไม่มีใครชนะแล้วครับรอบนี้
เนี่ยตอนเนี้ยที่ตี กรอบไว้อะมีโอ้ยชิบหายมีสตูดิโอภาพยนตร์แล้ว1เดย์สปาแล้ว2โรงพยาบาล 3
อร่อยเลย
เดอะสปามันมีดาวด้วยเหรอพี่
มากูก็อยากดูดาวมันก็เรื่องของกูแหละ
อินดี้จัดไอ้เหี้ยสปา
กู มันเป็นดาวประดิษฐ์ไง5-6 ดวงที่กูบอกกูเลือกได้ไง
ดาวประดิษฐ์ด้วยไอ้เหี้ย
มีอะไรบ้างนะ
ฮะ
เราประดิษฐ์ด้วยไอ้เหี้ย
มีสตูดิโอภาพยนตร์เดย์สปาโรงพยาบาล
อืม อ่า
คำนี้ขอตอบไปที่
กลับมาดิ
กรรมกร
นี่ฟัง สตูดิโอภาพ
ที่ไหนนะที่ไหนนะ ที่ไหนนะคำนี้ที่ไหนนะ
มึง มัน แล้วกูตอบ
เอ อ
perfect cut จัดอะไอ้
หยาบคายที่สุด
แล้วกู
กูปวดหัวเลยวะ
เอ๊ะ คือ สตูดิโอภาพยนตร์อะ ไม่มีใครมาสวมแว่นให้ลูกค้าหรอกเห็นปะแบบกูคิดว่าแว่นทีดีแล้วที่ดีน่าตอบกูคิดไม่ใช่แล้ว
อือฮึ
ดังนั้นคำนี้ขอเลือกคำตอบเป็นโรงพยาบาลครับผม
โอเค
โอเค
กูตอบผิดแน่เลยเฮีย กูว่าอันแรกกูตอบถูกแล้วแน่เลย
โคตรมั่ว
ริชาร์ดเฉลยเลย
กูมั่วทุกอันเลยอะ
สตูดิโอ
เอ้าแล้วใครใส่แว่นให้วะ
เราเป็นในนี่
เอาก็แบบว่าแต่งหน้าแต่งตัวไง
เราเป็นคนแต่งตัวให้หมายถึงว่าเป็นช่างแต่งตัว
อ๋อ
อืม
อืม
เป็นคอสตูมเหรอ เอ้ากูข้ามคำตอบแรกไปทำไม
ไอ้นี่ด้วยสีเขียวอ่ะจำได้ป่ะที่เราบอกอ่ะ
เออสีเขียวอะ
สีเขียว green screen
เออริชาร์ดมาบอกสีน้ำเงินเกือบแล้ว
สีน้ำเงินเออ
แล้วแรก กูนึกว่าริชาร์ดอะเป็นเพราะว่า แบบว่าไปอยู่กลางทะเลอะกูก็ไอ้เหี้ยอะไรวะ
นี่
สีเขียวสีฟ้า
อันหลักๆพอยหลักที่ตอบเป็นสตูดิโอภาพยนตร์เต็มไปหมดแต่กูไปวิเคราะห์อะไรก็ไม่รู้
สตูดิโอ
แล้วตอนนั้นจะพูดว่าศัตรูแต่โดนปิดไหม
<laughs> สตูดิโอภาพ
ตอบผิดเลยเหี้ย
ที่เสียงแบบเสียงตัดเลย
กูไปวิเคราะห์อะไร กูไปวิเคราะห์ตื่นอย่าง
แบบคนไข้อะคนไข้แบบตื่นจากกันเหรอ
เฮ้ยแต่กูตอบเนียนอยู่นะดาวห้าหกดวงกูอยากเอ้ยตอบประเด็นเอ้ยตอบดีว่ะ
เออเนียนอันนั้นอะ
เอ้ย เฮีย
ตอบดีตอบดีตอบดี
แต่เฉลยโง่ไปหน่อย
<laughs> ตกม้าตาย <chuckles>
เหี้ย
ถูกแล้วแท้
อันเดียวเลยตื่นยัง
ๆกูไปวิเคราะห์อะไรก็ไม่รู้ที่ไม่จำเป็นอ่ะ โคตรกากอ่ะกูอะ คิดถึงพ่อ
<laughs>